สวัสดีนะครับผมคลิปวันนี้นะครับผมจะมาบอกวิธีการทำให้คอมเร็วขึ้นไวขึ้นนะครับ แบบง่ายๆเลยนะครับ ก็ดึงให้คุณผู้ชมมาที่ search box ด้านล่างแบบนี้นะครับ แล้วพิมพ์ตามนี้เลยนะครับ A N D นะครับ J U S T นะครับ พิมพ์แค่นี้นะครับ แล้วหาคำว่า adjust the appearance and performance of Windows นะครับ คลิกเข้าไปตรงนี้นะครับ แล้วก็จะเจอตรง performance option ใช่ไหมครับ ให้เรามาที่ adjust for best performance นะครับ ให้มาแบบนี้นะครับ ติ๊กถูกตรงนี้จะหายหมดตรงนี้นะครับ เขาจะเป็นกราฟิกนะครับแอนิเมชันนะครับของเครื่องนะครับ ดังนั้นนะครับ มันไม่มีผลกระทบอะไรกับคอมอยู่แล้วนะครับ แต่จะทำให้อ่ากราฟิกบางอย่างไม่ทำงาน เลยทำให้เครื่องเราประหยัดทรัพยากรขึ้น เลยทำให้คอมเร็วขึ้นมาระดับหนึ่งนะครับ แต่ก็ไม่ได้เร็วแบบสามารถเล่นเกมที่มีกราฟิกสูงๆได้นะครับ อันนี้ก็เหมือนแก้ปัญหานะครับ เกมที่มีกราฟิกนะครับที่สูงแต่เราเพื่อลดกราฟิกก็คือมาปิดตรงนี้ก็ได้นะครับ หรือทำให้คอมเร็วขึ้นในการทำงานก็ได้นะครับอ่าหลังจากที่มาเลือกตรงนี้กด Apply นะครับ กดโอเคนะครับอ่าเพียงแค่นี้นะครับ เราก็ลองไปเล่นได้เลยนะครับ หลังจากนั้นคอมก็จะรู้สึกว่าจะลื่นขึ้นไหลเร็วขึ้นนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งนะครับที่มาแนะนำกันนะครับ อันนี้บอกก่อนไม่ได้มีผลเสียอะไรกับคอมนะครับ เป็นการแค่ปิดนะครับกราฟิกนะครับ หรือแอนิเมชันในเครื่องแค่นั้นเองนะครับ ถ้าเราต้องการจะเปิดเหมือนเดิมนะครับ ก็พิมพ์เหมือนเดิมครับ at a a d j u s t นะครับ แบบนี้ครับ แล้วก็หาคำเดิมนะครับ adjust the appearance and performance of Windows นะครับอ่าถ้าเราต้องการกลับไปเหมือนเดิมเห็นไหมครับอ่าเห็นตรงนี้ไหมครับ เหมือนกราฟิกเราหายไปครับไม่ได้ใช้กราฟิกแล้วตรงเนี้ยเหมือนข้อความมันจะค่อนข้างจะแปลกตาใช่ไหมครับ ถ้าเราต้องการกลับเหมือนเดิมก็มาตรงนี้ครับ Let Windows should watch best of my computer นะครับ กด apply อ่ากดโอเค อ่า อย่างเงี้ยครับ คอมก็กลับมาเหมือนเดิมแล้วนะครับ ก็เป็นอีกวิธีง่ายๆนะครับสำหรับคุณผู้ชมท่านไหนที่ต้องการจะทำให้คอมเร็วนะครับ ก็เอาวิธีนี้ไปใช้ได้ครับ มันเป็นการปิดแค่กราฟิกแอนิเมชันแค่นั้นเองนะครับผม โอเคครับ คลิปวันนี้ก็ประมาณนี้ครับ ถ้าชอบไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับอย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับผม คลิปวันหน้าจะมาสอนอะไรก็รอกดติดตามด้วยนะครับ ส่วนคลิปวันนี้สวัสดีครับ